สวัสดีจ้า เขียวหวานชาแนลเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
ใช่ค่ะแพ็คของค่ะ ส่งบ่ายสองนะคะพี่พี่จิ้มเอาเลยนะได้ราคาสามหกเก้าจิ้มเออสามร้อยหกสิบจิ้มเอาเลย ได้อันนี้อีกอันหนึ่งว่ะ
ฮะ
อีกอันหนึ่ง
อะไรแล้วเอากล่องมา นั่นกล่องเปล่าอ่ะ
ว่ามันสิเบิร์ดแล้วเตะ
ใช่
คุณเหลือเท่านี้เท่าที่เห็น คุณเหลือเท่านี้
อ่ะ
ประมาณสามสิบกล่อง คุณเหลือประมาณสามสิบกล่อง พี่มินนี่ยังไม่กลับบ้านค่ะเออพี่มินนี่กลับบ้านยังไม่กลับมากรุงเทพ เดี๋ยวพี่มินนี่กลับมาถึงพรุ่งนี้นะจ๊ะ อ่ะ จบเสร็จ อ๋อว่ามีเลย
เดี๋ยวเหลือนี่ไอ้ เก็บอันนี้ออกก่อน
ต่อไปเราจะเป็นรายการวิซีกับคอลลาเจนนะพี่ๆต่อเป็นต่อไปเป็นรายการวิซีกับคอลลาเจน
เออ กล้องไว้เดี๋ยวใส่
วิซีกับคอลลาเจนก็ออกอยู่เมื่อวาน แต่ไฟเบอร์มันดันแบบออกเยอะไง
อย่าเอออี
อูด้งอยู่ไหนล่ะ
ขั้นแรงแล้วไหม
นี่เดมันนอนอยู่นี่
มันแหวคือหายเลยน้ำมาทันเลย
เออเออเออ เอิญกับว่าหัน อูด้งมันเรียกมันก็ไม่หัน สั่งคุณไปแล้วนะคะสามกล่องได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูปริ้นแล้วก็ส่งให้เลยบ่ายสอง บ่ายสองส่งให้เลย เขาจะมารับบ่ายสองอี
เฮ้ย
มันคิดว่าประตูเปิดด้วยนั่นสั่งว่าแลนต่ำแห้งๆอีกกูเบิ่งเนี่ยเนาะ <laughs> แบบแลนทะลุออกไปเลยจังสิแหม
วิ่งนี่กลับมาเนาะแมวหาย
แปลว่าคิดว่าประตูเปิดแล้วแลนทะลุออกไปแห้งๆไหม ตามเติม
ไงหลังรถเร็ว มันใสไงคิดว่าเขาเปิดไว้
ใครอยากบูทผิวนะคะสงกรานต์ใครเล่นน้ำตากแดดดำเด้อ ใครเล่นน้ำตากแดดใครแบบว่าผิวหมองคล้ำนะคะไม่กระจ่างใสบำรุงจากภายในสู่ภายนอกเลยนะคะวิซีกับคอลลาเจนกินคู่กันบอกเลยว่าเนี่ยคือสูตรบูทผิว เป็นสูตรบูทผิวเลย จิ้มในตะกร้าเลยจิ้มในตะกร้าเลย วันนี้จะทำงานแล้วนะพี่ๆวันนี้หนูจะทำงานทำคลิปแล้ว
โอ้
<laughs> หนูนอนตายอยู่บ้านประมาณสามวัน การอะไม่ทำ อะไรเลย เสียเวลาทิ้งมากสามวัน กินข้าวแล้วค่ะทำไมห้านาทีมันเร็วขนาดเนี้ย
สี่
หืม แฟลชเซลห้านาทีหมดเร็วมาก
โอ้ย เหยียบขี้แตกเลย บ่เห็นละ
สองสามสี่ห้า
มาสิคะ
หก เจ็ด แปดบ่มีสิบกล่องมันบ่
นี่แยกไป
อ๋อ เมื่อวานคนกับสั่งบิซีกับคอลลาเจนหลายอยู่ดิ
ไอ้อยากเอากอง ใหญ่มาครับพี่
กินข้าวแล้วค่ะ
อ๋อ มันก็เจ้ามาเอาของ ไปยับลงไปกัน
แม่นบ่
แม่
มาเอาของเตี่ย
ใช่
เขาคือสิเฮ็ดทัน
พอทันเหรอ
เอาที่ทันไปก่อน
อูด้ง
วิ บอกเขาเจ้าอีกอันเขาเจ้าบ่ถามเขาไม่บอก
ไม่ต้องรีบครับ
อ๋อโอเค
ไม่ต้องรีบครับ
โอ้โอเคค่ะ
รอได้ใช่ไหม
รอได้ครับเพราะว่านัดบ่ายสอง
อ๋อเออ
ใช่ใช่หนูนัดบ่ายสอง
เขาบอกว่าไม่ต้องรีบไปลงไปรถ
จากโมงแล้วนี่
ป้า
บ่ายจังนาทีว่ะ ทุกคนบ่ายกี่นาที บ่ายสี่สิบเอ็ดโอเค ยี่สิบนาทีได้อยู่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวรอคนจะเอาก่อน ใครจะเอาไฟเบอร์ขอโปรมานะคะ นี่แหละคนตื่นสวยมันก็สีสร้างซี่ล่ะ อย่าหาตื่นสวยนะพี่ๆ
คนอื่นสวย
บอกใครว่า บอกตัวเอง คนตื่นสวยมันก็จะแบบ ช้าๆแบบนี้แหละ เป็นคนสวยได้แต่อย่าตื่นสวย อยากส่งให้ทันไง มันมีหาสิบกองพร้อมวะแต่มันอยู่ในนี่ เดี๋ยว บอกพี่มินนี่ส่งอัน มันอยู่ในไลน์กลุ่มไหม
อ๋อเดี๋ยว
ส่งที่อยู่อันลอยกองให้แน่วางเสียโทรศัพท์กูไล่อยู่
สตรอเบอรี่สาม แล้วเขาไม่ไหนอีก แสดงว่าเขาเปลี่ยนพนักงาน
มันสิมีผู้หนึ่งดอกหนายาก
โอ้ยเงียบค่ะ
แต่เกีย ฮะ <laughs> จริงๆมันจะมีคนหนึ่งหน้ายากๆแต่ก่อนนะเพราะว่าบ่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 อยากขานะ
ไง
อันนี้คือมาใจดีป่ะ <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เหลือสิบกล่องเหลือเซตสิบกล่อง เซตสิบกล่องเสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว เซตสิบกล่องบ่หลายดอกมันบอก
นี่ อ่ะ อันนั้นต้องไปที่ละอัน เอามา
มันหมายเหตุมาใช่ปะสตรอเบอรี่สาม
สตรอเบอรี่ใส่ เนื้อ
ใครจะกดสั่งรีบสั่งมานะ
สอง หนึ่งกล่อง
แป้งปิ้นมาอีกเลยป่ะ
อืมเมลอนสตรอเบอรี่ รสชาติเหมือน เนี่ย
อุ้ยกุละตุนแล้วเนาะแล้วห้อน
อืม